สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันต่อในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพุทธศักราช 2547 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับปัจจุบันนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันต่อในระเบียบข้อที่ 10 นะครับ ในข้อที่ 10 เนี่ยประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราวพ้นจากตำแหน่งเมื่อใด วงเล็บ 1 นะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเมื่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีมติเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้สภาท้องถิ่นนะครับผู้ที่เป็นประธานก็จะพ้นจากตำแหน่ง วงเล็บ 2 สำหรับเทศบาลเนี่ยเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีคำสั่งแต่งตั้งประธานสภาเทศบาลแล้วนะครับ วงเล็บ 3 สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อนายอำเภอมีคำสั่งแต่งตั้งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วนะครับ ก็จะ ประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราวเนี่ยก็จะพ้นจากตำแหน่งนะครับ ในข้อ 11 เนี่ยเมื่อมีประธานสภาท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็ให้สภาท้องถิ่นดำเนินการเลือกรองประธานสภาท้องถิ่น เลขานุการสภาท้องถิ่น แล้วก็ให้ประธานสภาท้องถิ่นเนี่ยนำปรึกษาในที่ประชุมเกี่ยวกับการประชุมสมัยสามัญดังนี้นะครับ วงเล็บที่ 1สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยกำหนดวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีของแต่ละสมัย และวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีสมัยแรกของปีถัดไปเลยนะครับ ต่อมาวงเล็บ2เนี่ยสำหรับเทศบาลให้สภาเทศบาลกำหนดว่าการประชุมสมัยสามัญประจำปีแต่ละสมัยในปีนั้นเนี่ยจะเริ่มเมื่อใด แต่ละสมัยในปีนั้นเนี่ยมีกำหนดกี่วัน กับให้กำหนดวันเริ่มประชุมสมัยประชุมสามัญประจำปีแรกของปีถัดไป และมีกำหนดกี่วันนะครับ ต่อมาในวงเล็บที่3เนี่ยสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบล ก็ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยกำหนดว่าในปีนั้นเนี่ยจะมีสมัยประชุมสามัญประจำปีกี่สมัย แต่ละสมัยในปีนั้นเริ่มเมื่อใด แต่ละสมัยในปีนั้นมีกำหนดกี่วัน กับให้กำหนดวันเริ่มประชุมสมัยประชุมสามัญประจำปีสมัยแรกของปีถัดไป และจะมีกำหนดกี่วันนะครับ ก็หมายความว่า ในการประชุมของสภาท้องถิ่นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดสมัยประชุมเนี่ยก็คือหารือกันนะครับว่าในปีนั้นเนี่ยจะมีการประชุมสามัญประจำปีกี่สมัยนะครับกำหนดสมัยละกี่วันนะครับ รวมทั้งกำหนดสมัยประชุมสมัยแรกของปีถัดไปไว้ด้วยนั่นเองนะครับ การกำหนดสมัยประชุมและวันประชุมก็ให้เป็นไปตามที่กฎหมายว่าด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้กำหนดนะครับ ในวรรคต่อมานะครับให้ประธานสภาท้องถิ่นเนี่ยรายงานผลการเลือกรองประธานสภาท้องถิ่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัด สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเทศบาล และนายอำเภอสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลภายใน7วันนับแต่วันเลือกนะครับก็หมายความว่า ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลเนี่ย กำกับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ส่วน นายอำเภอเนี่ยก็กำกับในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบล นะครับเมื่อเลือกแล้วเนี่ยประธานสภาท้องถิ่นจะต้องรายงานนะครับภายใน7วันต่อผู้กำกับดูแลในแต่ละส่วนนะครับ ต่อมาในข้อ12เนี่ยวิธีการเลือกรองประธานสภาท้องถิ่นก็ให้นำความในข้อ8มาใช้บังคับโดยอนุโลมนะครับ ก็จะเหมือนกับ การเลือก ประธานสภาท้องถิ่นนะครับ กรณีที่กฎหมายว่าด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดให้สภาท้องถิ่นใดมีรองประธานสภาท้องถิ่นได้มากกว่า1คน ก็ให้เลือกรองประธานสภาท้องถิ่นคนที่1ก่อนนะครับแล้วจึงเลือกรองประธานสภาท้องถิ่นในลำดับถัดไปทีละคนจนกว่าจะครบตามจำนวนที่จะพึงมีนะครับ ต่อมาในข้อ13เนี่ยวิธีการเลือกเลขานุการสภาท้องถิ่นก็ให้นำความในข้อ8มาบังคับใช้โดยอนุโลมนะครับ เมื่อสภาท้องถิ่นมีมติเลือกเลขานุการสภาท้องถิ่นแล้วนะครับให้เลขานุการสภาท้องถิ่นชั่วคราวพ้นจากตำแหน่ง ในวงเล็บ ในข้อ14นะครับในการเลือกประธานสภาท้องถิ่นเนี่ยรองประธานสภาท้องถิ่นหรือเลขานุการสภาท้องถิ่นถ้ามีการเสนอชื่อผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเพียงตำแหน่งละ1คนก็ให้ถือว่าผู้นั้นได้รับเลือกนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องขอมติเลยนะครับ ต่อมาในข้อ15เนี่ย เมื่อประธานสภาท้องถิ่นรองประธานสภาท้องถิ่นหรือเลขานุการสภาท้องถิ่นเนี่ยพ้นจากตำแหน่งก่อนครบอายุของสภาท้องถิ่นนะครับก็ให้สภาท้องถิ่นเนี่ยเลือกประธานสภาท้องถิ่นรองประธานสภาท้องถิ่นหรือเลขานุการสภาท้องถิ่นแล้วแต่กรณีนะครับแทนตำแหน่งที่ว่างดังนี้นะครับ วงเล็บ1เนี่ยกรณีประธานสภาท้องถิ่น หรือรองประธานสภาท้องถิ่น ตรงนี้นะครับให้สภาท้องถิ่นเลือกประธานสภาท้องถิ่นหรือรองประธานสภาท้องถิ่นแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน15วันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างนะครับ วงเล็บที่2เนี่ยกรณีเลขานุการสภาท้องถิ่น ให้สภาท้องถิ่นเลือกเลขานุการสภาท้องถิ่นแทนตำแหน่งที่ว่างในการประชุมสภาท้องถิ่นที่มีขึ้นในคราวแรกนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลงนะครับถ้าเป็นกรณีเลขานุการเนี่ยนะครับก็ให้เลือกในการประชุมสภาท้องถิ่นที่มีขึ้นในคราวแรกเลยนะครับนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง ตรงนี้นะครับ จะแตกต่างจากในส่วนของประธานและรองประธานนะครับ ซึ่งตำแหน่งว่างเนี่ยจะต้องเลือกภายใน15วันนะครับ ในวรรคต่อมาเนี่ยให้ประธาน ที่ประชุมในคราวประชุมสภาท้องถิ่นที่มีการเลือกประธานสภาท้องถิ่นและเป็นผู้ดำเนินการเลือกประธานสภาท้องถิ่นเนี่ยรายงานผลการเลือกประธานสภาท้องถิ่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับตรงนี้เนี่ยสำหรับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเทศบาล และนายอำเภอเนี่ยสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับภายใน7วัน นับแต่วันที่เลือก และก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสำหรับเทศบาลหรือนายอำเภอสำหรับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นะแล้วแต่กรณีนะครับแต่งตั้งประธานสภาท้องถิ่นภายใน7วันนับแต่วันที่ได้รายงานผลการเลือกประธานสภาท้องถิ่นนะครับ ต่อมาในข้อ16เนี่ย ประธานสภาท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บ1ดำเนินกิจการของสภาท้องถิ่นตามที่กฎหมายกำหนด วงเล็บ2เป็นประธานของที่ประชุมสภาท้องถิ่น เว้นแต่ในขณะที่ เข้ากล่าวอภิปรายสนับสนุนหรือคัดค้านญัตติในที่ประชุมสภาท้องถิ่นนะครับวงเล็บ3บังคับบัญชา การงานในสภาท้องถิ่น วงเล็บ4รักษาความสงบเรียบร้อยในสภาท้องถิ่น วงเล็บ5เป็นผู้แทนสภาท้องถิ่นในกิจการภายนอก วงเล็บ6อำนาจและหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนดไว้หรือตามที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้นะครับ ต่อมาในข้อ 17เนี่ยรองประธานสภาท้องถิ่นก็มีหน้าที่ในการช่วยประธานสภาท้องถิ่นในกิจการอันเป็นอำนาจหน้าที่ของประธานสภาท้องถิ่น หรือปฏิบัติการตามที่ประธานสภาท้องถิ่นได้มอบหมายนะครับ กรณีที่ไม่มีประธานสภาท้องถิ่นหรือมีแต่ไม่อยู่ หรืออยู่แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ก็ให้รองประธานสภาท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาท้องถิ่นนะครับ ต่อมากรณีที่สภาท้องถิ่นใดมีรองประธานสภาท้องถิ่นมากกว่า1คน ก็ให้รองประธานสภาท้องถิ่นปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาท้องถิ่นตามลำดับกันนะครับ ในข้อ 18 ให้สภาท้องถิ่นเนี่ยเลือกพนักงานหรือข้าราชการส่วนท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นคนหนึ่ง เป็นเลขานุการสภาท้องถิ่นนะครับทั้งนี้เนี่ยก็ให้คำนึงถึงความรู้ความสามารถอันจะเป็นประโยชน์ต่อสภาท้องถิ่นนะครับ สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบล พนักงานหรือข้าราชการส่วนท้องถิ่นในวรรคหนึ่งเนี่ยก็ให้หมายความถึงปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้นนะครับก็หมายความว่าในข้อ 18เนี่ย การเลือก เลขานุการสภาท้องถิ่นนะครับ ผู้ที่สามารถจะมาเป็นเลขานุการได้เนี่ยก็อาจจะเป็นพนักงานหรือข้าราชการส่วนท้องถิ่นนั้นก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับในการเป็นเลขานุการในส่วนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลนะครับแต่ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยกฎหมายกำหนดเลยนะครับว่าคำว่าพนักงานหรือข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาให้หมายถึงปลัดเท่านั้นนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้นนะครับ ต่อมาในข้อ 19เนี่ยเลขานุการสภาท้องถิ่นมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 มีหน้าที่แจ้งนัดประชุมสภาท้องถิ่นตามคำสั่งของประธานสภาท้องถิ่น วงเล็บ 2 ชี้แจงกฎหมายระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่งหนังสือสั่งการหรือแนวทางปฏิบัติซึ่งเกี่ยวข้องกับกิจการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อที่ประชุมสภาท้องถิ่น วงเล็บ 3 ช่วยเหลือประธานสภาท้องถิ่นจัดทำระเบียบวาระการประชุมสภาท้องถิ่น วงเล็บ 4 เชิญประธานสภาท้องถิ่นชั่วคราวปฏิบัติหน้าที่นะครับ ในวงเล็บ 5 จัดทำรายงานการประชุมสภาท้องถิ่น วงเล็บ 6 จัดเก็บข้อมูลข่าวสารหรือเอกสารของสภาท้องถิ่นแต่จะเปิดเผยได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากประธานสภาท้องถิ่น วงเล็บ 7 ช่วยเหลือประธานสภาท้องถิ่นในการควบคุมการนับคะแนนเสียง วงเล็บ 8 ช่วยเหลือประธานสภาท้องถิ่นในการรักษาความสงบเรียบร้อยในสภาท้องถิ่น วงเล็บ 9 หน้าที่อื่นตามที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้หรือกระทำกิจการอื่นตามที่ประธานสภาท้องถิ่นได้มอบหมายนะครับ สำหรับในการประชุมสภาท้องถิ่นครั้งใดถ้าไม่มีเลขานุการสภาท้องถิ่นหรือมีแต่ไม่อยู่หรืออยู่แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ก็ให้สภาท้องถิ่นเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือข้าราชการหรือพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการสภาท้องถิ่นเฉพาะในการประชุมคราวนั้นก็ได้นะครับ ครับสำหรับในรายละเอียดของระเบียบว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็ยังมีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามมาเรียนรู้กันในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ